หากคุณชอบออกแบบงาน ชอบบริหารงานอุตสาหกรรม ถนัดด้านเทคโนโลยี เราพร้อมสร้างมิติใหม่ของการเรียนรู้และพุ่งทะยานอย่างไม่หยุดนิ่ง สู่โลกอนาคตอันใกล้ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเรียนรู้ ปรับเปลี่ยน เอาชนะทุกปัญหา ท้าทายทุกอุปสรรค ด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต กับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ด้วยเทคโนโลยี ความก้าวหน้าความเปลี่ยนแปลง และโลกอนาคตทำให้เราสร้างฐานการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ให้กับนักศึกษา ด้วยสาขาวิชาทั้ง 6 หลักสูตร สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์เพียบพร้อมทางด้านการออกแบบ และควบคุมสำหรับการขนส่ง จัดเก็บเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการ รวมถึงการจัดการวิธีการขั้นตอนการนำเข้าและส่งออก ซึ่งจะทำให้คุณได้รู้จักการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณชอบการปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี เราขอแนะนำสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตที่ให้คุณได้ลงมือทำงานจริง ในระบบการผลิตแบบครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การออกแบบกระบวนการผลิต ตลอดจนผลิตสินค้าด้วยเครื่องจักร และเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมทั้งประยุกต์ใช้งานด้านโลจิสติกส์และเทคโนโลยีออนไลน์ในการเข้าถึงลูกค้า อีกทั้งให้คุณฝึกทักษะด้านการเป็นผู้ประกอบการ มาค้นหาตัวตน เพื่อเป็นนักธุรกิจในอนาคตที่ลงตัวที่สาขาเทคโนโลยีการผลิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการ ผสมผสานกับเทคโนโลยีการผลิต การจัดการธุรกิจ และเทคโนโลยีการบริหารข้อมูล มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรม ถ้าคุณชอบเรื่องระบบไฟฟ้า ที่นี่เรามีสาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม หลักสูตร 2 ปีต่อเนื่อง ที่ให้คุณได้ฝึกการออกแบบระบบไฟฟ้า ระบบประหยัดพลังงาน การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าในงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่นี่ให้คุณได้ฝึกจริง ทำจริง เพื่อการรองรับอาชีพในอนาคต โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ต้องตามให้ทันกับสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรม หลักสูตร 2 ปีต่อเนื่อง มาเปิดโลกแห่งสถิติประยุกต์ เพื่องานอุตสาหกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ และคอมพิวเตอร์ ฝึกการวางแผนควบคุมการผลิต และนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ก้าวทันสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือถ้าคุณชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีระบบ IoT และสารสนเทศ เราก็มีสาขาวิชาเทคโนโลยี IoT และสารสนเทศ หลักสูตร 2 ปีต่อเนื่อง ที่ให้นักศึกษาได้ผสมผสานความรู้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อต่อยอดนวัตกรรมด้านดิจิทัล หรือทำเป็นสตาร์ทอัพสำหรับสร้างธุรกิจของตนเองได้ นอกจากการเรียนการสอนที่ครบครัน เราสนับสนุนให้นักศึกษาใช้ความรู้ออกสู่สังคม เพื่อยกระดับรายได้ และความเป็นอยู่ของคนในชุมชนในจังหวัดสงขลา พัทลุง และสตูล จากความรู้ทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สาธารณะ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ครบทุกด้านของเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ถึงเวลาแล้วที่เราเลือกเรียนสาขาที่ทันสมัย ตอบโจทย์สายอาชีพในอนาคต รู้ตัวแล้วอย่ารอช้า มาเจอกันที่นี่ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา